คุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้า มิตซูบิชิ TL สองหกหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ได้รับความนิยมจากพี่ๆทางบ้านนะครับ มิตซูบิชิค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอะไรเยอะ ประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ยตัดต่อเนื่องได้ทั้งวันนะครับน้ำหนักตัวนี้ประมาณสี่โลแปดขีดนะครับสี่กิโลแปดขีด ที่ส่วนมากนิยมก็เพราะว่าหัวหางของมิตซูเนี่ยจะแยกชิ้นนะฮะเวลาเขาตัดหญ้าเสร็จปุ๊บเขาก็เอาหัวเครื่องยนต์ไปชนปั๊มพ่นยาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันสารพัดประโยชน์นะครับตัวนี้คันเร่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นบีบปล่อยบีบปล่อยให้ เป็นอ่าสองหกหนึ่งเนี่ยจะเป็นลานเบานะครับตัวนี้เป็นลานดึงเบานะโช้คเป็นออโต้วิธีการใช้คืองัดมาแค่นี้เองพอพี่กำคันเร่งโช้คมันจะดีดกลับมาเองนะครับไม่ต้องทำอะไรมาเลยนะครับตำหนิมีตรงนี้นี่นิดนึงนะครับหายไปขาตั้งนะอ่าปกติตัวนี้ สามพันแปดร้อย ตัวนี้ลดราคาไป สามพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับของแถมมีใบมีดใหม่แล้วก็สายสะพายนะครับสองรายการเดี๋ยวลองฟังเสียงและรอบดูว่าเจ้ามิตซูบิชิในรอบมันจัดน่าดูเลยนะครับลากออกเฉยๆนะครับติดง่ายครับเสียงไม่ดังอ่าดึงใหม่ครับอ่าดึงใหม่ปล่อยสโลเลยนะครับมีกดดับอย่างเดียวนะครับกดดับก็คือตรงนี้นะสวยนะครับโดยรวมสวยครับมีตำหนิตรงกระแทกกันมาจากในตู้นั่นเองนะครับอ่าใครชื่นชอบแบรนด์มิตซูบิชินะครับที่ค่อนข้างซ่อมง่ายนะสวิตง่ายด้วยแล้วก็อะไหล่มีตามร้านซ่อมทั่วไปนะครับก็ สามพันหกร้อย บาทนะครับรวมจะส่งนะครับมีประกันให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันและดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานครับสวัสดีครับ